เคสของคุณหมอเนี่ยแต่ละเคสเนี่ยคุณหมอทำเทคนิคอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากเคสแรกเลยค่ะ
พวกนี้ส่วนใหญ่เราทำทำใต้รักแร้เพราะว่าเขาเป็นดารานักแสดงเวลาเปิดแผลก็ไม่ให้มีแผลแผลเป็นเพราะว่าแผลเป็นใต้ราวนมหรือว่าตรงปานนมเนี่ยบางทีเกิดคีลอยด์ได้ถ้าเป็นรักแร้เนี่ยไม่ค่อยเกิด
อืม ค่ะ
เพราะมันอยู่ในตรงรอยพับพอดี
อย่างเคสนางแบบท่านนี้ค่ะ คุณนกเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ เขาอยากได้เป็นทรงแบบไหนคะ
ต้องการเป็นธรรมชาติให้หน้าอกสูงหน่อย
ค่ะ
เราก็ใช้ทรงกลมธรรมดา
แต่ดูเป็นแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเด่นชัดขึ้นเลยนะคะ
ธรรมชาติ ครับอยู่ที่เราวางเพน
ค่ะ
มันก็จะเป็นธรรมชาติ
ระหว่าง เอ่อ แผลตรงใต้ราวนมกับใต้รักแร้เนี่ย อันไหนหายเร็วกว่า
ส่วนใหญ่ก็ประมาณเจ็ดวัน
ค่ะ
ทั้งทั้งสองแบบใต้ราวนมก็มันไกลหน่อยข้อดีคือว่าเวลาหายเนี่ยมันมองไม่เห็นเพราะซ่อนอยู่ตรงรอยพับพอดีเคสนี้เราใช้เลเซอร์ช่วยสมานแผลที่ตรงรักแร้ทำให้แผลหายเร็วขึ้น
ค่ะ อ๋อทำให้แผลหาย
แล้วก็เจ็บน้อยลงด้วย
และอีกหนึ่งเคสค่ะ เคสนี้สวยมากๆค่ะ อยากให้ได้ชมกัน ให้คุณหมอวิเคราะห์นะคะ อย่างคุณจี๊ดเนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตคือคุณจี๊ดจะดูเป็นคนที่ตัวสรีระค่อนข้างเล็ก ตอนที่เขาเข้ามาปรึกษาเนี่ย เขาอยากได้เป็นแบบไหน แล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
คือเขาอยากให้มันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ให้นมชิดติดกันเพราะว่าแนะนำให้ใช้หยดน้ำ
อืม ปัญหาที่เขาเข้ามาก็คือเรื่องของหน้าอกคือแห้งไปเลย ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
หน้าอกก็แห้งฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาห่างห่างนิดหน่อยก็พยายาม
อืม
ทำให้หน้าอกสูงขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ชิดกัน
ค่ะ